ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Rich Boy หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาต่อกับการแปลเอ่อ Deeper Match Analysis นะ ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนของ gameplay ที่เราได้ทำการแปลกันไว้ใน part หนึ่ง part ที่แล้ว ผมได้ทำการแปลทั้งหมดทั้งมวลนี้ออกมาหมดแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะ ซึ่งวันนี้เราจะลงไปถึงโดย detail ต่อเลย ซึ่งคราวที่แล้วเราค้างเอาไว้ที่การปรับ controller ใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่จะมาในภาคหน้า คืออะไรไปกันเลยนะครับ อันนี้เขาจะพูดเรื่อง Deeper Match Analysis นะครับ ซึ่งมันคืออะไร มันคือการดูวิเคราะห์หลังเกมหรือกลางเกมได้ละเอียดยิ่งขึ้น กว่าแต่ก่อนมาก ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายครองบอล defense มันไม่ได้มีแค่เดิมมันลงลึกไปอีก เช่นอันนี้ อันนี้คือรวมๆนะ summary เลี้ยงสำเร็จกี่ครั้งยิงเข้าเป้า จ่ายเข้าเป้า แล้วข้างในเนี่ย ก็จะมีย่อยไปอีกว่าทำฟาวล์กี่ครั้งอะไรครับ อันนี้ทุกคนเคยเห็นมาละ แต่ทุกคนไม่เคยเห็นไอ้นี่ครับ ไอ้สามสี่ห้าอันข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ การครองบอลเนี่ยจะมี heat map ให้ดูละเอียดเลยนะว่าแบบโอ้ยคุณเนี่ยไปวิ่งตำแหน่งไหนเยอะ หรือช่วงครึ่งแรกครองบอลกี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบห้า นาทีแรกแบ่งเป็น สาม ส่วน สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า เลยทีเดียว และต่อมาเป็นเรื่องของการยิง จะเห็นได้ว่าคุณยิงมุมไหน ยิงเข้าเป้ากี่โดนบล็อกเท่าไหร่ ยิงออกไปเองเท่าไหร่ ยิงธรรมดา ยิงปั่นหม่ง ยิงเลียด ยิงชิป ยิงมอนเล่ หรือมาจากฟรีคิก มีบอกหมด เรียกได้ว่าไปวิเคราะห์ก็ได้สนุกปากนะครับ เรื่องของการจ่ายก็จะมีบอกหมดจ่ายสั้นจ่ายยาวจ่ายโด่งจ่ายงัดจ่ายจังหวะเดียวหรือจ่ายแบบจับบอลก่อนหรือจ่ายแบบสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนแต่ยิงไม่ได้แต่ยังเป็น key pass อะไรแบบเนี้ยทำมาได้ดีมากๆ เรื่องของการป้องกันก็มีหมดครับ tackle สำเร็จกี่ครั้ง สไลด์เป็น tackle แบบปกติสไลด์หรือโดยรวมแล้วนี่ระยะการ tackle ประมาณเท่าไหร่เอ่อโดนฝ่ายตรงข้ามล่อเท่าไหร่ แล้วฟนฟาวเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีบอกซึ่งดูดีมากสำหรับคนที่เป็นแบบว่าเนิร์ดๆหน่อยชอบละเอียดนะอย่างนั้นไม่พอมีเรื่องของผู้เล่นอีกนะครับอย่างที่เห็นนะบนหน้าจอคือผู้เล่นเนี่ยเจาะลงไม่ได้อีกนะ ไม่ได้บอกแค่ว่ายิงหรือจ่ายนะ แต่เนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยครับยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคือยิงเท่าไหร่เข้ากรอบเท่าไหร่บัปเป้เนี่ยเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงสำเร็จกี่ครั้ง เจาะได้เป็นคนๆมันจะไปสนุกไอ้โหมด career หรือว่าโหมด Pro Club FUT อาจจะแบบอ่ะขี้เกียจดูนานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับดูเลี้ยงไปยังไงเลี้ยงด้วย skill move หรือเปล่า ใช้แตะลอดไหม ใช้ knock on หรือเปล่า knock on นี่เป็นท่าใหม่ที่มาในฟีฟ่า ยี่สิบสอง นะครับทุกคนเป็น super knock on กระชากงัดฟึบพุ่งขึ้นไปครับ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ น่าเล่นมากอ่ามีบอกหมดเลยยิงเหมือนกันเลย ยิงแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ จ่ายบอลแบบไหนจ่ายโด่งจ่าย cross จ่ายงัด set piece เหมือนกัน แต่อันเนี้ยไม่เป็นไร อันนี้ครับ Kinetic Air Battle อันนี้มีสัญลักษณ์ เอ็น จี นะครับทุกคน สัญลักษณ์ เอ็น จี คือมีเฉพาะ New Gen นะครับ หรือ PlayStation ห้า Xbox ตัวใหม่ หรือ Stadia ก็ฟังกันไว้นะครับ อันนี้เป็นการเสริมสร้างความสมดุลสมจริงเรื่องของการต่อสู้ลูกกลางอากาศ มาดูครับ อันนี้จะเห็นว่าเขาเอาคนจริงมากระโดดซัดกัน แล้วก็ลงไปที่เบาะนะครับ เพื่อให้มันสมจริงที่สุด เวลาเบียด เวลาหม่งเสียหลักจริงยังไง ล้มยังไง ถ่ายสแกนกันมาละเอียดเลยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการ explosive sprint นะครับ หรือว่าเป็นการแตะวิ่งนั่นแหละ กดวิ่งนะครับ explosive sprint คืออะไร ต่างกับวิ่งธรรมดายังไง คือมันเป็นการจุดระเบิดการวิ่งกับภาษาแปลง่ายๆ คือเราเริ่มกระชากประมาณนั้นนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก็เขาก็ได้ทำการพัฒนาส่วนนี้แยกออกมาเลยนะครับ โดยที่แน่นอนว่าเขาจะจะมีแสดงเอฟเฟกต์ต่างๆ ในการพุ่งไปนะครับ โดยที่ทุกคนเนี่ย <coughs> สามารถกดปุ่ม อาร์ สอง หรือ อาร์ ที R top นะครับ วิ่งซึ่งก็คือเป็นปุ่มมาตรฐานอยู่แล้ว ใครปรับเป็น อาร์ หนึ่ง ก็แล้วแต่ เขาจะมีสาธิตให้ดูนะว่า ถ้าหากว่ามีกับไม่มี explosive spin เนี่ย จะต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งผมจะพาไปดูนะครับ นี่คือ หนึ่ง สอง เริ่มปุ๊บ อันนี้คือไม่มี explosive spin ดูทันไหมครับ คือมันแค่เลี้ยงไปโง่ๆอ่ะ แบบบอลไหลไปข้างหน้าเร็วขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเองใช่ไหมนะ ก็คือไม่มีอะไร การกระชากเริ่มต้นมาดูอันที่สองครับ ป๊าบ กระชากแล้วตัวเองเนี่ยวิ่งเร็วตีคู่ไปพร้อมกับลูกบอลทันที ดูอีกทีนะครับ สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็กอดูนะครับ ลด speed ใน YouTube ดูก็ได้ นี่นะครับ กระชากปึ๊ดตัวมันวิ่งเร็วไปพร้อมกับลูกบอลเลย ทำให้การออกตัวนั้นเร็วขึ้น เอ้า แล้วแบบนี้ คนที่เล่นใน พี ซี พี สี่ ไอระบบการสู้กับอากาศเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่า Explosive Spin เนี่ยมีกันหมดครับ ก็ดูไว้ ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ New Gen อีกแล้วนะครับ Player Humanize Humanization หรือความเป็นมนุษย์ของคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสีหน้าเสียใจดีใจ หรือการสั่งเพื่อนเติม หรือการแบบเรียกบอลอะไรแบบนี้ นักเตะจะทำการออก reaction เยอะกว่าคนที่ไม่ได้ใช้เอ่อ PlayStation ห้า นะครับ ต่อไปเป็น Two Ball Physics ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากไปดูกันเลยครับ เป็นการปรับฟิสิกส์ใหม่ของการเล่นบอลนะครับ ซึ่งจะโยนจะโค้งจะสกูจะหนืดจะไปเร็วไปช้า เนี่ยฮะ เลียดไปเลียดแรงเลียดเบา ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถูกยกเครื่องใหม่นะครับ การโยนเนี่ยฮะดูฮะ โยนไปเนี่ยก็จะมีระบบการจัดการเรื่องความโค้งความอะไรให้สมดุลและถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทุกคนก็เคยเห็นบ่อยแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของการทำเกมบุกแบบแท็กติกใหม่ ซึ่งปกติ Build Up Play ใช่ไหมเรามีแค่ข้อนี้ ตอนนี้มี Chance Creation เพิ่มมา โดยที่เพิ่มมากี่อัน เพิ่มมา สี่ แบบแท็กติกนะครับ การ build up play อันใหม่ จะมีการเซตแบบ balance ก็รู้กันอยู่แล้ว balance ก็คือ balance สมดุล slow build up คือ ผู้เล่นจะเข้ามา support มากขึ้นเวลาที่คุณเซตบอลขึ้นมาไม่ใช่แบบว่าตาบันตาบี้เตะแรงขึ้นหน้าอะไรเงี้ย long ball ก็ตรงข้ามกันก็คือ พยายามจะให้ตัวแนวรุกเราเนี่ยวิ่งตัดลายกองหลังนะ แล้วก็ให้วางบอลทะลุทะลวงเข้าไป fast build up อันนี้เนี่ย คือ เป็นแผนที่เซตบอลเร็วที่สุดในทั้งหมดทั้งมวลนี้ เรารู้กันอยู่แล้ว แต่เขาเตือนมาว่าถ้าคุณเสียบอลคุณโดนสวนแน่ ระวังด้วยนะครับ ถ้าใช้อันนี้ ก็นะครับ การปรับแท็กติกเนี่ยก็ละเอียดมาก Player in the box นี่โอ้โหมาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่า Chance Creation เมื่อกี้เป็นบาละเป็น Build Up นะ ไอข้อที่สองเนี่ยก็มี สี่ แบบมาใหม่เช่นกันนะ Balance ก็คือเหมือนกันนะ Possession นะครับ คืออการเลี้ยงแบบจี้เข้าไปเล่นง่ายๆ ค่อยๆ จ่าย ค่อยๆ เลี้ยง ค่อยๆ หาโอกาสยิง เคาะไปเคาะมา อันที่สาม direct pass ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ก็คือพยายามจะหาหาทางให้เพื่อนวิ่งแล้วพยายามจะวางบอลนะครับ ก็ผมว่าทุกคนเข้าใจง่าย ต่อไปเป็น forward run อันนี้ไม่เหมือนกับอันอื่น ตรงที่ว่ากองหน้าจะพยายามวิ่งเข้าไปในจังหวะอันตราย ในพื้นที่อันตราย แน่นอนว่าเหมือนกับ fast fast เอ่อ fast build up อันนี้เลย ก็คือถ้าเสียบอลระวังโดนสวนนะครับ ประมาณนี้ ข้อต่อไปเอาอีกแล้ว New Gen สัญลักษณ์ Next New Gen ขึ้นมาเป็น Compose Ball Control คือการจับบอลแบบละเอียดและนิ่ง ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะทำการใส่ Compose Ball Control มาแบบใหม่ การจับบอลแบบใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เล่นได้ดูดูนะครับ ลูกนี้เอาบอลลงด้วยอกนะโดยฟิลโฟเดนเสร็จแตะเลี้ยงไปต่อ แล้วคนที่ไม่ได้ใช้ New Gen หรือ PlayStation ห้า มันจะจับบอลยังไง ผมก็ยังไม่รู้นะครับโดยที่มันไม่ใช่แค่พูดให้ดูนะครับ มันละเอียดอธิบายละเอียดเลย มันบอกว่าแอนิเมชันต่างๆ เนี่ย จะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าไม่ได้วิ่งอยู่หรือกดปุ่มวิ่งค้างไว้ หรือไม่มีผู้ผู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาอยู่ใกล้ๆ แต่ยกเว้นนะว่าคุณกดปุ่มบังบอลก็อาจจะมีการจับบอลแบบนี้เกิดขึ้น แน่นอนว่าอันหลอกซ้ายนะครับ เป็นการคุมทิศทางของการจับบอลของคุณก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ และบาง status ก็จะมีความสำคัญดังนี้ การจับบอลลูกเลียดหรือลูกโด่ง ใช้ค่า ball control อย่างน้อย เจ็ดสิบเหลือมี agility หกสิบ ถ้าหากว่าคุณชิวลูกบอลนะครับ ก็จะมี status ที่สำคัญเป็นทางด้านของ ball control หกสิบ ขึ้นไป และ strength เจ็ดสิบ ขึ้นไป แน่นอนว่า Status ทั้งหมดเนี่ยก็จะ มีการ ถัวเฉลี่ยนะครับทุกคน แล้ว gen เก่าจะเป็นยังไงผมไม่รู้มาดูภาพอันนี้กัน นะครับ ก็โยนไป จับไหมยิงเลยหรือยังไงนะครับมันจะมีการสแกนกันละเอียดนะครับพัฒนาตรงส่วนนี้เป็น New Gen นะทุกคน ก็จะเห็นว่านักเตะมีการใช้เข่าเอาบอลลงก่อนเพื่อให้แตะบอลเล่นต่อได้ถ้าเป็นก่อนหน้านี้มันจะชนแบบลูกมาชนตัวเราอะแปลกๆอันนี้ก็จะเพิ่มความละเอียดในส่วนตรงนี้มานะครับทุกคนก็จะได้เห็นว่าเนี่ยเอาเข่าพักบอลแล้วไปต่อสวยงามนะครับสวยงาม ซึ่งแน่นอนว่าการ control บอลเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นในภาคนี้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยทำการปรับแต่งใหม่ทั้งหมดของการชิวลูกบอลนะครับให้ขึ้นอยู่กับ นิสัยของนักเตะคนนั้นซึ่งแน่นอนว่า strength กับ ball control status พวกนี้จำเป็นจริงๆแล้วก็ เขาเนี่ยได้ทำการพัฒนาการชิวลูกบอลที่มันลอยมากลางอากาศกับผู้เล่นที่มีพละกำลังสูง นะทำให้เขาเนี่ยสู้ชนะได้ง่ายขึ้นด้วยปุ่มบังบอลหรือปุ่ม แอล สอง นักเตะ strength เยอะจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวมารอดู แน่นอนครับว่า strength แปดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย จะโหดเลยหรือ strength เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปถ้าหากว่า ยกตัวอย่างง่ายๆฝ่ายตรงข้ามมี strength ต่างกันเกินห้าเนี่ยการชิวลูกบอลเนี่ยจะเสียเปรียบละ ก็เดี๋ยวต้องมาดูเรื่องเคมี แล้วก็มีสัญลักษณ์ New Gen มาอีกแล้ว มันจะมีระบบ Active Touch System ซึ่ง ก็จะจัดระเบียบให้แล้วก็ เขาเรียกว่า ลดเคสของผู้เล่นที่บั๊กหรือมีปัญหาในการที่ ไม่ได้ control ลูกบอลก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะเล่นเป็นเป๊ะมากถ้าหากว่าคุณใช้ Next Gen หรือ PlayStation ห้า ก็ เพิ่มการตอบสนองของ Active Touch System ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมันเป็นระบบใหม่เดี๋ยวผมต้องลองดูเล่นไปจะเห็นภาพ ต่อไปเป็นเรื่องของการจ่ายการยิงซึ่งตอนนี้คลิปก็สิบเอ็ดนาทีแล้วผมจะมาพูดใหม่ ใน part ที่สาม นะทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันครับ